ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่กลัวไม่เกรงเพศภัยและอันตราย Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger
ขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์ภาค 2 ตอน ฟื้นพลังจตุรเทพ นี่มันอะไรกันเนี่ย Boxing Red กับ Soccer Yellow ขาดความสามัคคี Swimming Blue กับ Gymnastic Pink ก็ไม่ลงรอยกัน แทนเทนนิส Green ยังอ่อนแรงลง เมื่อโดนสารวิทยาอะไรบางอย่าง
<laughs> อย่าคิดหาวิถีทางช่วยให้เปลืองสมองเลยด็อกเตอร์ <laughs> มันสายไปแล้ว <laughs> วันนี้ จะต้องเป็นวันอวสานของผู้ขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์แน่ๆ
แต่ฉันว่าน่าจะเป็นวันอวสานของนางพญาสตาร์ฮันเตอร์มากกว่านะ
<laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมกองกำลังยังอยู่
ก็ข้าจัดการมาแล้วนี่ครับ แต่ทำไมมัน
พร้อมนะ
คุ้มกันค่ะ
ยิง นี่ โอ้โหไม่เป็นไรเลยครับ
ไม่สะเทือน
ท่านรีบหนีไปก่อนทางเนี้ยพวกข้าจัดการเอง
ไม่หือไม่อือเลยครับ
บอส
โอ้ย
โอ้ยเกือบไป
นางพญาหนีไปแล้วครับ
เจ็บใจนะ ไม่น่าให้พวกมันดูดพลังไปได้เลย นาคา นาคา จะอยู่ไหนอะมาช่วยข้าด่วนเฮ้ย ทำไมติดต่อใครไม่ได้เลยสักคนเนี่ย
เสียเวลาเปล่าๆนะ คราวนี้ลูกน้องมาช่วยไม่ทันแน่
ซึ่งนั่นก็หมายความว่า สวัสดีโลกใบนี้ได้เลยอย่านางพญา
ไอช่วยเจนนี่ด้วยสิเจนนี่ไม่รู้เรื่องนะไอ ช่วยฉันด้วย
เลิกพยายามเถอะนางพญา ฉันไม่หลงกลเธอหรอก
ไม่นะไอ นี่ฉันไงฉันยังอยู่นะ ฉันรักเธอนะไอช่วยเจนนี่ด้วยนะ นะ อุ๊ยคุณคะช่วยเก็บแบกให้หน่อยสิคะ ขอบคุณมากเลยนะคะฉันชื่อเจนี่ค่ะแล้วคุณ
ไอซ์ครับ สิ่งชั่วร้ายนะครับเดี๋ยวนี้มันมาหลายรูปแบบ บางทีมันก็สามารถที่เอาชนะเราได้ในบางครั้ง แต่ก็ใช่ว่าคนที่หลงทางผิดน่ะจะเป็นคนเลวเสมอไปนะครับ ถ้าเขาสามารถที่จะกลับตัวกลับใจได้
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณ ไอ
<laughs> คุณเจนนี่
ฮะ
<laughs> ผมก็จำชื่อคุณได้
คุณทำอย่างนี้คุณไม่กลัวฉันเหรอคะ ขนาดตัวฉันเองยังกลัวตัวเองเลยอะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คุณเชื่อผมนะครับ ว่าทุกอย่าง ชะตาได้กำหนดเอาไว้แล้ว ฉันเสียใจด้วยเจนนี่ที่ฉันรู้จักน่ะตายไปแล้ว ตอนนี้มีแต่เจ้านางพญาแห่งสตาร์ฮันเตอร์ที่กลืนกินร่างเจนนี่ไปแล้ว พวกเราจัดการเลย
ได้เลย
ทีนี้ โลกของเราจะได้สงบสุขสักที
จัดการมันเลยพวกเรา
ได้
เลย
เลย
พร้อมนะ พลัง เรนเจอร์
พาวเวอร์
ลาโลกไปได้เลย
ฮะ
อ๋อ พักดีไม่เสื่อมคลายเลยนะพวกแก
จัดการพวกมัน
พลังไฟเราเยอะ
ระวัง แย่แล้วไม่ได้สิ พาร่างของข้ากลับฐานฟื้นพลังให้ข้าก่อน
รับบัญชา
ว่าไงหนุมาน
ผลตรวจออกมาแล้วด็อก
เป็นยังไงบ้าง
พลังพิเศษของเด็กทั้งสี่เกิดจากเลือดของพวกสตาร์ฮันเตอร์
เลือดของพวก Star Hunter แล้วมันเป็นเลือดของใครล่ะ ถ้าเราสามารถทำลายพวกมันได้ทุกอย่างก็จบเด็กๆก็กลับเป็นปกติได้
ถูกต้องแล้วด็อกฆ่าเจ้าของเลือดเด็กๆก็พ้นภาวะถูกกลืน แต่ว่า มันไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่ด็อกคิดนะสิ
ฉันรู้ว่ามันไม่ง่ายการที่จะฆ่าผู้บัญชาการรบของ Star Hunter ทั้งหลายน่ะแต่ฉันว่านะอีกไม่นานหรอกหนุมาน
นั่นมันก็ยังง่ายไปอีกแล้วครับ
นี่ อย่ามาทำเป็นลีลามากนักเลยหนุมานบอกมาเลยดีกว่าว่ามันมีปัญหาอะไรมากมายถึงได้บอกว่ายากนักยากหนาน่ะฮะ
ก็เพราะเลือดที่ฉีดเข้าร่างสี่จตุรเทพคือเลือดของดีโบรานะสิ
ฮะ เลือดของดีโบล่า
ใช่เลือดของท่านเองดร.เอิร์ธงานเนี้ยเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมล่ะครับ
เอามา
3-5กลัวไหมท่านวายุ
ฮะ ไม่มีปัญหาท่าน อยากเล่นงานพวกสปอร์ตเรนเจอร์มานานแล้ว
ถ้างั้นจะช้าอยู่ทำไมล่ะเชิญเลย สปอร์ตเรนเจอร์ล่ะ มาเจอกรีดิลบหน่อยเป็นไง สปี
โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าถึงคราวอุโบหิตบ้างแล้ว
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่เป็นไรโอ้โหยอ๋ออ๋อ
นี่นะ
โอ้โห
นี่
เดี๋ยวนี่ นี่เป็นไงเป็นไง น้องชมพู่จะเฮ้ยเดี๋ยว
นี่นะ
จะมาเฮ้ย
มาสิ ไหน
แอมล็อก
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเลยเอาพวกเอาเลย
เฮ้ย มา
หนีไปไหน
ไม่ได้หนีออก
โอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่นะ นี่นะตายซะตายซะ นี่นะตุยท้องตุยท้องตุยท้อง ตาย
เอาไปมั่งเลยฮะ
นะค่ะ เตรียมร่างเจ้า ฟื้นพลังให้ข้า
รับบัญชา
ทางเดียวเท่านั้นแหละครับทำร้ายเด็กๆพวกนี้ซะ ถึงยังไงพวกเขาก็เป็นเด็กไม่ดีอยู่แล้ว สี่จตุรเทพเด็กบ้าต่อยตีเห็นความรุนแรงเป็นเล่นสนุก อีกคนก็คิดว่ายาเสพติดเป็นของดีทั้งๆที่มันทำลายเยาวชนของชาติ ส่วนเจ้านี่ก็อยากได้ของของคนอื่นลักเล็กขโมยน้อยจนติดเป็นนิสัย ยังไม่รวมเด็ก18มงกุฎชอบโกหกปิ้นปล้น ไม่เห็นถึงความทุกข์ความเดือดร้อนของคนอื่น อย่างเงี้ยปล่อยไปก็ทำให้โลกล่มจมเปล่าๆนะด็อกกำจัดพวกเขาซะเถอะ
ไม่ได้หรอก ฉันเชื่อว่าคนเราเมื่อทำผิดพลาดแล้วจะสามารถกลับตัวประพฤติตัวใหม่ได้
แต่นางพญาครอบงำพวกเขาด้วยเลือดของ Star Hunter นะ
นั่นคือสิ่งที่พวกเราจะต้องแก้ไขให้กับพวกเขาก่อน หลังจากสิ่งที่ชั่วร้ายออกจากร่างของพวกเขาแล้ว จากนั้น เป็นหน้าที่ของพวกเขา ที่จะต้องต่อสู้กับด้านมืดกลับตัวเป็นคนดี
ก็ถ้าด็อกมั่นใจ ผมก็ไม่ขัดอยู่แล้วล่ะขอรับ
มา ไม่รู้จักจบจากสิ้นเงี้ย เมื่อยปากอะเมื่อยปากนะ เฮ้ยจะไปโอ้ย จังจัง
มันขาดเลย
โอ้ โอ้ยจุก
เฮ้ย
โอ้ ดูเดี๋ยว
อะไรอีกล่ะเจ้าลิงลมเทวราช
อย่าบอกนะว่าจะขอชีวิตนะ
โอ้โห โอ้โถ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  ข้าไม่ลดตัวขอชีวิตกับพวกเจ้าให้อายชาวดาวสตาร์ฮันเตอร์หรอกนี่พวกเจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าพวกข้าก็เป็นนักรบเหมือนกับพวกเจ้า ศักดิ์ศรีก็ยังมีอยู่ด้วยเว้ย
ต้องการอะไรบอกมาเลยเสียเวลาเร็วเข้า
นั่นสิท่านเทวราชถ้ามีแผนอะไรกันเนี่ย
เฉยแต่นะท่านสิทธิ์ ข้าแค่คิดว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะที่พวกเจ้าทั้งห้า จะมารุมใช้พลังอาวุธทำลายพวกข้าที่มีกันอยู่แค่3 1 2 3
นั่นสิ อาวุธครบมือกันขนาดเนี้ย แล้วดูพวกเราสิ
ไม่มี
อย่าไปฟังพวกมัน ทำลายคนเลวให้สิ้นซากเถอะเรื่องอื่นอย่าไปกังวล
ฉันว่าเรามาสู้กันด้วยฝีมือไปเลยดีกว่าว่าไง
แบบมนุษย์แฟร์ๆไม่ต้องอาศัยร่างแปลง ไม่ต้องอาศัยอาวุธ
แล้วถ้าใครแพ้ ก็แค่ยอมตายซะ ง่ายๆแค่นี้ คิดว่าไหวไหมสปอร์ตเรนเจอร์ พวกเราอย่าไปเชื่อใจพวกมันนะ
ไงคิดหนักเลยเหรอจะเอายังไง ตกลงจะลุม5 ต่อ 3พร้อมแปลงร่างและใช้อาวุธกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ไม่ได้รุมเขาเรียกพลังสามัคคีต่างหากเจ้าสตาร์ฮันเตอร์ชั่ว
เขาเรียกพลังสามัคคีเหรอ คุณสปอร์ตเรนเจอร์ผู้พิทักษ์โลกฮะ
ลอยถ้อย
แบบนี้เขาเรียกสุนัขหมู่ต่างหาก dog group dog group มีทั้งอาวุธ มีทั้งพลังเตรียมเข่นฆ่าฝ่ายที่ไม่มีทางสู้แม้แต่สักนิดเดียว เก่งจริงเนี่ยคุณทั้งหลายไม่ต้องใช้อาวุธไม่ต้องใช้พลังสิ อย่างเงี้ยมันถึงจะสมน้ำสมเนื้อ ไม่อายใครเขาด้วย
ไม่ต้องไปฟังพวกมันคนชั่วกำจัดด้วยวิธีไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละพวกเรา
แต่เราอยู่ด้านของคนดีนะซ็อกเกอร์เยลโล่
วิตามีสำนึก
นั่นสิ
นั่นสิ
ใครรู้เข้าเสียชื่อแย่เลย
บ็อกซิ่งเรดนายว่าไง
ถ้าอย่างนั้นตกลงเราจะสู้กันแบบแฟร์ๆมาดิ ทุกคน คืนร่าง
โอ้ โห คือยังรอยังสวยแหละ
ยังไงพวกแกก็ต้องตายอยู่ดี
แน่ใจเหรอ
เฮ้ย
เป็นกระเด็น เป็นไง อะไร เป็นไง คนดีมักเป็นเหยื่อของคนฉลาดนะครับ
พวกเราใช้พลังมากบาเรีย มาออกกัน มา พลังใครจะเหนือกว่ากัน
ใช่ สบาย
เฮ้ย
เจอหน้าโง่เอ้ย นี่แน่
ผมลองฉีดยาสกัดทดลองกับเลือดเด็กๆหลายร้อยชนิดแล้วครับจนหมดทุกตัวยาแล้วไม่ได้ผลเลยเพราะเลือดพวกเขาต่อต้านอนุมูลที่เข้าไปแทรกในร่างกายตลอดเวลา
ไม่ได้ผลเลยเหรอ ยังไงมันก็ต้องมีวิธีสกัดมวลเลือดพิษพวกนั้นสินะ
เอ้ยด็อกเตอร์ขอรับ ในเมื่อหนามมันยอกด้วยเลือดพิษ แล้วใช้ตัวยาต่างทำลายมวลเลือดพิษของเด็กๆไม่ได้ และทำไมเราไม่เอาหนามบ่งล่ะขอรับด็อก
หนามยอกต้องเอาหนามบ่งเหรอ
ใช่ขอรับในเมื่อยาสกัดทุกตัวใช้ทำลายเลือดสตาร์ฮันเตอร์คือเลือดของด็อกเองไม่ได้อะ
ใช่สิ งั้นลองสกัดเลือดของฉันเอง
เดี๋ยวไม่ใช่ด็อกดีโบราต่างหากล่ะ
งั้นเราลองมาดูซิว่า เลือดของดีโบราจะสามารถฆ่าพิษที่แทรกอยู่ในร่างของเด็กพวกนั้นได้ไหม
ทำยังไงดีล่ะพวกเรา นี่เราหลงกลมันซะแล้วนะเนี่ย
ยังไงก็ไม่รอด
เธอรู้ว่านายต้องเผื่อเหนียวไว้แล้วใช่ไหม
อะไรเหนียวอะไรเหนียว จะใช้พลังข้าวเหนียวเหรอ
เสร็จแน่ๆสปอร์ตเรนเจอร์ พอไม่ได้แปลงร่างก็บอกมีไกด์ไม่เห็นมีอะไรเลย สปอร์ตเรนเจอร์จะกลับมาจัดการกับ3ผู้บัญชาการจอมกระล่อนได้หรือไม่นางพญาเมื่อฟื้นพลังด้วยประจุเซลล์ของนาคาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นพลังจะยิ่งใหญ่กว่าเก่าหรือเปล่า ส่วนเลือดของดีโบราจะสกัดสารกำจัดเลือดพิษของสี่จตุรเทพได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ